สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังทำอะไรกินคะ โตโต้ว่าจะยำแหนมเด้อพี่น้องค่ะ ได้แหนมซอขอนแก่นมาแท่งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กำลังจะยำแหนมนะฮะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักก็มีอะไรบ้างคะ หอมแขกโตโต้ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ต้นหอมผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ โตโต้ชอบผักเยอะๆค่ะพี่น้องค่ะ ผักเยอะๆแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะฮะ นี่นะคะ ก็จะได้ในนี้นะคะ อันนี้ก็ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเป็นว่าเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหน่อยนึงนะฮะ ก็ใส่ผงค่ะ ผงทำน้ำตก ผงทำลาบนั่นแหละค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ใส่ลงไปน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นะคะ ขาดไม่ได้คือปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ขาดไม่ได้คือปลาร้าหน่อยหนึ่งของโตโต้แล้วค่ะ โตโต้ปรุงเองนะคะ ส่วนมากปลาร้าก็นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เราก็จะมาคนนะคะ คนคนคนก่อนจ้ะ นะคะ ผสมประสานกันลงไปนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทใส่จานเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ยำแหนมนะคะ ยำแหนมก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มา มา มาค่ะ มาแซ่บด้วยกันเด้อจ้า